การที่มาหรือไม่มานี่ผมก็มีความรู้สึกว่า
เหรอเป็นไงโอ้โห
คือผมผมมีความรู้สึกว่าท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่ดี แล้วก็เป็นบุคคลที่พัฒนาแล้วที่ตัดผมทรงนี้
เหรอ
มีคนกดไลค์กดแชร์ตามจริง ๆ เลย การมาตัดผมทรงนี้คิดมาหลายปีแล้วแหละเนาะ
เหรอ ก็ว่างั้นมั้ง
อืมแล้วก็มีอะไรจะฝากถึงชาวเน็ตชาวอะไรบ้าง
โอ้แบบเนี้ยโล่งๆง่ายๆชิวๆ
เออ แบบนี้สบาย
คิดอะไรมากอืม
ครับผม
อายุเยอะแล้วมันต้องใช้อย่างงี้
ครับ อันนี้คือเป็นวัยผู้สูงอายุนะครับ ทรงนี้เขาเรียกทรงวัยผู้สูงอายุ
อืม
เติ้ลว่าเป็นทรงอะไรเอ่ยในความวัยรุ่น
อ่า skinhead เบอร์หนึ่งครับ
โอ้ skinhead เบอร์หนึ่งครับ ขอบคุณมากครับ คนที่มาตัดนี่ชื่ออะไรครับ จริงๆ
งานงอกแล้วกูอีกทีเนี่ย
ครับมันชื่ออะไรครับ
<laughs> แต่สีแต่สามั้ง
เออตาสีตาสาทีนี้
เออ
รายได้วันหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าพันต่อวันเนาะตาสีตาสานะนี่
เฮ้ยยี่สิบสามสิบบาทเองไม่เยอะหรอก
อันนั้นเป็นคำพูดของเซียนพระแต่จริงๆเดือนหนึ่งต้องไม่ต่ำกว่าหนึ่งล้านหรือหนึ่งแสนนี่แหละ
<laughs> ว่าไป
เอาจริงๆ
ไม่ถึงหรอก
ท่านท่านเป็นบุคคลที่พัฒนาแล้วนะเนี่ย เพราะว่า
ยัง
มี
ยังด้อยพัฒนาอยู่
เกษตรกรเกษตรกรรมรวมตัวกันอยู่กับท่านเนี่ยประมาณกี่กี่เจ้าครับ
ไม่เยอะหรอกเล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเอง
เฉพาะเงินตกเงินเลี่ยนี่แสนกว่าบาทนี่ไว้ทางหลังเนาะ
<laughs> พูดไป
อันนี้มันเป็นไอดอลครับ
มัน เฮ้ยมันเยอะเกินไป
ไม่เยอะครับ เพราะว่าเป็นบุคคลที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับการ
เยอะเกินไป
ลอยน้ำแล้วก็ไข่เนาะ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ